บายบายวันเสาร์จ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้สิเมี่ยงปลาเผากับตำบักหุ่งจ้า <laughs> ปลาเผาที่ลงช่องนี้รอบที่ร้อยสามสิบสองเด้อหญิงอย่าว่าเถาะตำบักหุ่งรอบที่สามร้อยบัดที่นี้ <laughs> จักมันสิกินหยังหญิงเอ้ยแต่ละมื้อละเว็นฉันก็บอกแล้วว่ามันคืดยากคันถามว่ามื้อนี้สิกินอีหยังหันโพดโพก็ได้ปลาเผากับตำบักหุ่งนี่แล้วเมนูคู่ใจช่องนี้เนาะอาจสิเป็น signature ของช่องนี้เลยก็ได้เด้ออย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อพี่น้องค่ะมาเบิ่งวิธีการทำกันเลยจ้ามื้อนี้เฮาสินำเสนอเป็นเมนูตำแจ่วถั่วตัดใส่ไข่เด้อจ้าสูตรสกลนครแม่นไผเคยกินบ่เอาไปเฮ็ดตามเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้าสูตรนี้ใส่กระเทียมโทนดองนำจ้าตำเข้าไปในแจ่วเลยโขลกทุกอย่างให้ละเอียดเด้อก่อนอื่นตำถั่วตัดให้มันมุนก่อนเด้อคันว่าซั่นมันจะฟงเข้าตาเด้อหญิงเด้อฉันเตือนแล้วนะอย่าหาว่าบ่บอก <laughs> หั่นต้นหอมผักชีจ้าที่จริงก็เอาไว้โรยที่หลังแหละแต่ขั้นตอนมันบ่เอื้ออำนวยหญิงฉันจับอันใดได้ฉันก็โรยเติมน้ำตาลผงชูรสเติมน้ำอุ่นแล้วก็บีบมะนาวยวกยวกโคเลโคเลเด้อมะนาวนี่ไผมักส้มก็ใส่ส้มนี่จ้าไข่ก็ใส่เลยจ้าแล้วแต่ไผมักเข้มข้นก็ใส่หลายไผบ่มักเข้มข้นก็ใส่หน่อยจ้าใส่แล้วก็ตำยวกยวกโคเลโคเลแบบนี้แหละหญิงไผมักมุนก็ตำไผบ่มักมุนก็เอาโคโลเคเลแบบนี้มันก็สิได้ยำตอนไข่ก็แซ่บไปอีกแบบจ้าตำแจ่วแล้วแล้วปลาเฮาก็พอกลับด้านแล้วก็มากลับด้านปลาจ้าปลาเผานี่ฉันสิมักย่างใส่หม้อไฟฟ้าแบบนี้ดิหญิงหม้ออบลมร้อนถ้าย่างเตาบ่ได้กินไหม้ก่อนสุกเมื่อเทื่อใดก็ได้คันย่างเตาอบอันนี้พันไข่แน่เอาซับเส้นบักหุ่งแล้วแล้วมาตำบักหุ่งบัดที่นี่หญิงขั้นตอนตำบักหุ่งนี่ถามแน่สิให้บอกอีกอยู่บ่ <laughs> ตำสู่มื้อสู่เว็นฉันพากย์เสียงอยู่นี่ชายเวงก็อยากหัวเด้บ่มีหยังคันว่าพากย์เสียงมีแต่ขั้นตอนการตำบักหุ่งก็เป็นแต่อยากอายพี่อายน้องอยู่มึงสิกินอีหยังกระดักกระดอแท้แม่นบ่เธอจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้าแต่ละมื้อละเว็นมันก็คิดบ่ออกเฮาก็กินแนวที่เฮามักหั้นแหละเนาะกินแบบใดเฮาก็ถ่ายทอดลงแบบนั้นปลาเผานี่ก็ซื้อมาโตใหญ่บักเอปานนี่ก็โตละหกสิบบาทนึงดิหญิงเอ้ยก็ขอว่ามันถูกนี่แหละจ้าก็เลยได้กินแต่ปลาเผาอยู่เบิดปี <laughs> เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สอบถามเข้ามาเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ชมเนาะจ้าเส้นบักหุ่งเจ้าสาวจังได๋คืองามแท้เพิ่นว่าเป็นตาตำแซ่บย่ำเอาจ้าฉันบ่มักเส้นขูดเส้นขูดมันสิแข็งเฮาย่ำเอามีดเฮาคมๆค่อยๆสับค่อยๆสาวเส้นมันก็สิออกมาอ่อนอัวรัวแบบนี้แหละจ้าเวลาตำมันก็สิเข้าเครื่องแซ่บๆจ้าหญิงมาซีเมืองรสชาติจ้าตำบักหุ่งมื้อนี้เฮาใส่เม็ดกระถินแล้วก็ใส่ผักกันจองลวกผักกันจองลวกนี่ฉันมักมากจ้ากำละสิบบาทมื้อนี้ฉันก็บ่ได้ตำเหมิดดิผักกันจองฉันแบ่งไว้นำฉันสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกอีกลงคลิปไปมีแต่คนมากมากมาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกลวกใส่ผักก้านจองแซ่บๆใส่กะปิลงไปน้ำหน่อยนึงจ้าอันนี้เป็นจานของคุณยายน้อมมากินข้าวนำมื้อนี้สองสามแม่ลูกหญิงเอ้ยกินนำกันหลายคนจ้าได้ปลามาเผาสองตัวปันแม่กินเนาะมื้อนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี่แหละจ้าขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า